ที่แล้วนะคะ จากคราวที่แล้วเนี่ยนักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับแรงในธรรมชาติก็คือแรงโน้มถ่วงไปแล้วเนาะแรงโน้มถ่วงมันก็เกิดจากแรงดึงดูดระหว่างมวลโดยเฉพาะวัตถุที่มัน มีมวลขนาดใหญ่อะมันก็จะดึงดูดวัตถุที่มีมวลขนาดเล็กกว่าให้เข้าหาตัวมัน อย่างคราวที่แล้วครูก็ได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาลไป หรือโลกของเรานะคะที่ออกแรงโน้มถ่วงดึงดูดวัตถุทุกอย่างให้ตกลงสู่พื้นโลกนะคะ ซึ่งแรงนั้นก็หาได้จากสูตร F เท่ากับ G M1 M2 ส่วน R ยกกำลังสอง นะคะ อันนี้ก็คือเรียนผ่านไปแล้ว คราวนี้ มันก็เป็นที่มาที่ว่าไอ้ตัวเลข 9.81 อ่ะมันมาได้ยังไงนะคะ 9.81 ที่เราเรียกว่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือหมายความว่าโลกจะดึงดูดวัตถุทุกสิ่งอย่างให้ตกอย่างอิสระภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยด้วยขนาดความเร่งเท่ากับ 9.81 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง นั่นก็หมายความว่า เมื่อมีแรงโน้มถ่วงมันก็จะทำให้วัตถุมีอะไรคะ มีสิ่งที่เรียกว่า weight หรือน้ำหนักใช่ไหมคะ ซึ่งหาได้จาก W เนี่ย weight นะคะ เท่ากับมวลคูณด้วยค่า G ก็คือ 9.81 อย่างเช่นครูก็ยกตัวอย่างไปแล้วครูชลธิชามีมวล 50 กิโลกรัม เพราะฉะนั้น weight หรือน้ำหนักของครูชลธิชาก็จะเท่ากับ 50 คูณด้วย 9.81 นะคะ ได้ออกมา 490.5 นิวตัน ซึ่งน้ำหนักเนี่ย ถ้าในทางพูดกันทั่วไปธรรมชาติ เราก็มักจะพูดว่าฉันมีน้ำหนัก 50 กิโลกรัม แต่จริงๆ นั่นคือมวลนะคะ มวลจะมีหน่วยกิโลกรัม แต่น้ำหนักในทางฟิสิกส์จะมีหน่วยเป็นนิวตัน เพราะน้ำหนักมันคืออะไร เพราะน้ำหนักมันคือแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อวัตถุนั่นเอง คราวนี้ แรงแม่เหล็กแรงทางไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็แรงนิวเคลียร์มันก็จะเป็น ส่วนที่ไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกับงานโยธาเท่าไรนักนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะข้ามไปในส่วนนี้แล้วไปดูที่หัวข้อแรงที่เกิดจากการกระทำนะคะ ชยานีมาแล้วนะคะ ไปดูหัวข้อแรงที่เกิดจากการกระทำนะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือหน้าที่ครูให้เปิดรอตะกี้นี้นะคะ ก็คือในหนังสือหน้าอะไรลูก หนังสือหน้า
31ครับ
31 นะคะ จ้ะนะคะ หนังสือหน้า 31 จะมีเพื่อนเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวไปรับก่อนจิราพรชยานีนะคะ เช็คแป๊บจิราพรชยานีนะคะชยานี นะ อ่ะคราวนี้แรงที่เกิดจากการกระทำมันก็คือแรงที่อยู่ เราไป อื่นๆนะคะเช่น ยกอะไรขึ้นมายกโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างเงี้ยเรียกแรงที่เกิดจากการกระทำใช่ไหมคะเอาโน้ตบุ๊กหรือเอาวัตถุอะไรก็ตามเอาวัตถุเนี่ยมาวางลงบนพื้นอย่างนี้เรียกว่าแรงซึ่งเกิดจากการกระทำ ถ้าเอาวัตถุวางไว้ในอากาศ มันจะเป็นไงคะไม่มีแรงพยุงใช่ไหมคะมันก็จะตกอย่างอิสระนะคะข้าวของเสียหายวัตถุใดที่เปราะบางก็จะแตกหักง่ายนะคะแต่ถ้าวัตถุใดที่ยืดหยุ่นมันก็จะไม่แตกนะคะคราวนี้แรงที่เกิดจากการกระทำแรงแรกที่เราจะมารู้จักกันในวันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าแรงต้านนะคะแรงต้านหรือแรงปกตินั่นเองภาษาอังกฤษเรียกว่า normal force นะคะแทนด้วยตัว N แล้วก็มีสัญลักษณ์หัวลูกศรอยู่ข้างบน อันเนี้ยแรงต้านเนี่ยเป็นแรงที่อยู่ระหว่างผิวสัมผัสอย่างเช่นเอาโทรศัพท์วางบนมือของครูอย่างเงี้ยผิวสัมผัสมี2อย่างก็คือ หลังโทรศัพท์ใช่ไหมคะแล้วก็มือของครูนะคะอันเนี้ยค่อนข้างลื่นแต่ถ้าเคสบางอันที่เป็นเคสโทรศัพท์ที่เหนียวเหนียวหนึบหนึบเนี่ยบางทีวางบนพื้นเนี่ยมันจะไม่อะไรเลยไม่ถลายไม่ลื่นนะคะป้องกันการเอามือไปปัดตกแบบนั้นซึ่งแรงต้านเนี่ยจะมีทิศสวนทางกับแรงที่ทำไมคะแรงที่มากระทำและตั้งฉากกับพื้นผิวเสมอ เรามาดูพื้นราบในแนวราบแบบนี้ก่อนซึ่งในหนังสือของนักเรียนเนี่ยจะมีรูปนี้อยู่นะคะ เมื่อเอาวัตถุก้อนสี่เหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยไปวางใช่ไหมคะสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคืออะไรก็คือน้ำหนักคือแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งเราได้เรียนไปแล้วมันก็คือ weight ใช่ไหมคะแต่คราวนี้เนี่ยพอเอาวัตถุวางปุ๊บเนี่ยมันไม่ตกลงมาเหมือนตกในอากาศแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าพื้นเนี่ยได้ออกแรงต้านหรือแรงพยุงเอาไว้ซึ่งแรงต้านตัวนั้นนะก็คือ N กรณีที่วัตถุมันอยู่นิ่งๆได้ไม่ตกลงมานะคะหรือถ้าเกิดเอาขันน้ำเนี่ยไปใส่ในน้ำใช่ไหมคะมันจะมีส่วนที่ขันน้ำจมลงไปในน้ำอยู่หน่อยนึงใช่ไหมคะอันนั้นก็คือน้ำมันก็ออกแรงต้านไว้แต่ต้านไม่เท่ากับเวชมันก็เลยมีส่วนที่จมลงไป แต่กรณีนี้อย่างพื้นแข็งๆแบบนี้นะคะ เวชนะคะกับ N เนี่ยจะมีค่าเป็นยังไงกันเลยคะ ก็คือเท่ากันเลยมีค่าเท่ากับอะไรก็เท่ากับมวลของวัตถุนั้นคูณด้วยค่า g ที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อวันจันทร์ใช่ไหมคะแต่ weight กับ n เนี่ยจะมีทิศทางเป็นยังไงกันคะสวนทางกัน คราวนี้ถนนทั่วไปงานโยธาเนี่ยเราก็ต้องการให้มันราบเรียบแบบนี้แหละรถไปจอดเฉยๆไว้เนี่ยมันก็จะมีแรงต้านจากพื้นถนนใช่ไหมคะขึ้นไป อย่างคราวนี้รถมาจอดติดไฟแดงที่สี่แยกไฟแดงเนี่ยพื้นเป็นถนนลาดยางแล้วบางทียางเนี่ยอากาศร้อนมากมันอ่อนตัวใช่ไหมคะเวชเนี่ยมันจะเป็นไงและมันจะเยอะกว่าแรงต้านเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ถนนเป็นไงลงไปคะยุบตัวใช่ไหมคะเพราะรถเนี่ยมันมาจอดนิ่งแน่นอนเวชทั้งหมดเนี่ยกดลงไปบนพื้นเลยนะคะคราวนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นถนนคอนกรีตเนี่ยถนนคอนกรีตมันก็จะแข็งใช่ไหมคะไม่ค่อยยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีรอยอะไรคะไม่มีรอยยุบตัวดังนั้นเขาจึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามสี่แยกไฟแดงเนี่ยที่รถมันมาจอดติดกันเยอะๆท่ามกลางแดดอันร้อนระอุเนี่ยมันควรจะเป็นคอนกรีตนะคะมันควรจะเป็นคอนกรีตบริเวณสี่แยกเนี่ยแต่ก็เป็นไงส่วนมากก็จะเป็นถนนลาดยางใช่ไหมคะวันนี้นักเรียนจะเห็นว่าถนนสายเอเชียเนี่ยที่ผ่านจังหวัดนครสวรรค์เราเนี่ย รถมันชอบมาติดช่วงปีใหม่สงกรานต์อะไรเงี้ยแต่พอโควิดมารถก็ไม่ค่อยติดแหละ ใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยเส้นหลักเลยเนี่ยที่มาจากกรุงเทพจะขึ้นเหนือไปใช่ไหมคะก็เป็นลอนเลยไอ้คนที่ขับอยู่ในถนนสวรรค์วิถีพอจะข้ามถนนเส้นนี้ก็เป็นไงคะกลายเป็นลูกระนาดเลยแบบนั้นนะคะอ่ะคราวนี้นักเรียนลองมาดูถ้าพื้นมันไม่เป็นพื้นตรงๆมันกลายเป็นพื้นเอียงแบบนี้มันมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากเลยนะคะได้แก่อะไรบ้างอันดับแรกเลยเนี่ยพื้น จากที่เคยตรงใช่ไหมคะเส้นสีฟ้าเส้นเนี้ยจากที่เคยเป็นไงคะตรงมันก็กลับกลายเป็นพื้นที่ทำไมขึ้นมาเอียงเพราะอาจจะต้องมีการขึ้นสะพาน slope อะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมคะมันก็จะมีสิ่งที่เรียก ว่ามุมที่พื้นเอียงเนี่ยกระทำกับระนาบเดิมระนาบเดิมก็คืออะไรคะคือเส้นประนี้ใช่ไหมคะเพราะนั้นซีต้าเนี่ยก็คือมุมที่พื้นเอียงมันกระทำกับระนาบเดิมนั่นเองนะคะซีต้านี้เป็นมุมที่พื้นเอียงกระทำกับระนาบเดิมคราวนี้มาดูปัจจัยอันที่หนึ่ง วัตถุสีฟ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะวัตถุก้อนสี่เหลี่ยมอันเนี้ยวางอยู่บนพื้นเอียงมันก็ต้องตะแคงเป็นธรรมดาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น น้ำหนักมันก็ยังคงเป็นไงคะยังทิ้งดิ่ง ลงสู่พื้นตามแรงโน้มถ่วงของโลกคือทิ้งดิ่งลงมาอย่างนี้เหมือนเดิม W wedge ก็เท่ากับ mg เหมือนเดิมแต่แรงต้านนั้นจะเป็นไงและไม่ได้อยู่ในทิศสวนทางกับเวชเหมือนเดิมแบบแรกอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะมันจะเอียงไปตาม ลักษณะของพื้นก็คือมันจะต้องทำมุมฉากค่ะทำมุมฉากนะคะทำมุมฉากกับพื้นนะคะเนี่ยไอ้พื้นเนี่ยเห็นไหมนักเรียนจะเห็นว่าถ้าครูขยับมาตรงเนี้ยไอ้มุมตรงเนี้ยก็จะเป็นมุมอะไรมุมฉากนั่นเองนะคะเป็นมุมฉากนั่นเองสีแดงเนี่ยก็คือแรงต้านคราวนี้แรงต้านจะไม่เท่ากับ mg เฉยๆแบบอันเมื่อกี้และไม่เท่ากับ mg เมื่อกี้แล้วนะคะแต่จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะจะมีค่าเท่ากับ mg คูณด้วย cos ของมุมซีตานะคะ คูณด้วย cos ของมุมซีตาเสร็จแล้วพื้นเอียงเนี่ยพอพื้นเอียงมันย่อมมีปัจจัยที่เป็นแรงที่ทำให้วัตถุมันเป็นไงคะเนี่ยวัตถุมันจะถลายลงมาถ้าเกิดว่าเวลาเราไปรถติดอยู่บนเชิงสะพานใช่ไหมคะเลี้ยงคลัตช์เลี้ยงเกียร์อะไรยังไม่เก่งบางทีแบบรถจะไหลนะคะอันนี้คนขับรถใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นปัญหาแรงตรงนี้สีดำลูกศรสีดำเขาเรียกว่าแรงที่ทำให้วัตถุถลายลงมาตามพื้นเอียงนะคะซึ่งในที่นี้มันก็คือตัว F นั่นเอง force จะมีค่าเท่ากับ mg คูณด้วยไซน์ของมุมซีตาเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าไอ้สีดำเนี่ยไอ้ลูกศรสีดำเนี่ยนะคะสีดำเนี่ยกับลูกศรสีแดงมันก็จะเป็นองค์ประกอบที่ประกอบกันเข้าเป็นมุมฉากนั่นเองเปรียบเสมือนได้ว่า แตกแรงเวจ ไปสู่ เป็นไงคะ ไปสู่สองแกนที่ตั้งฉากกันนั่นเองนะคะคราวนี้เรามาดูปัจจัยที่เกี่ยวข้องซิว่าวัตถุอ่ะ มันจะถลายลงมาเนี่ยมันจะถลายลงมาด้วยแรงมากแรงน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะคะขึ้นอยู่กับอะไรบ้างเดี๋ยวลองไปดูพื้นเอียงที่ครูสาธิตให้ดูด้านหลังนะคะ ที่ครูสาธิตให้ดูด้านหลังนี้เนาะขยับอันนี้มา สักครู่หนึ่งนะคะสักครู่หนึ่ง พีรพัฒน์พินสุตรี นะคะตอนนี้นักเรียนเห็น พื้นเอียงที่อยู่ ด้านหลังครูแล้วใช่ไหมคะเห็นพื้นเอียงที่อยู่ด้านหลังครูเนาะเนี่ยตัวพื้นเอียงตรงเนี้ยนะคะซึ่งพื้นเอียงเนี่ย มันก็จะประกอบด้วยแรมนะคะก็คือตัวพื้นตรงนี้นะคะไอ้ตรงเนี้ยที่ครูชี้อยู่เนี่ยมันก็คืออะไรนั่นเองคะมันก็คือมุมที่พื้นเอียงกระทำกับอะไรคะกระทำกับแนวราบอย่างนี้เรียกว่าซีต้าเป็นไงมีค่ามากแบบนี้ซีต้ามีค่าเป็นไงคะมีค่าน้อยนะคะเสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าครูเนี่ยเอาวัตถุ นะคะเอารถคันนี้นะคะเอาวางไว้บนพื้นเอียงแค่นี้ นะคะนักเรียนมองเห็นวัตถุตรงนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนักเรียนจะเห็นว่าความเอียงแค่นี้มันไม่ทำให้วัตถุตัวเนี้ยถลายลงมาใช่ไหมคะแต่ถ้าครูเอียงมุมให้เป็นไงคะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆวัตถุเป็นไงคะถลายลงไปแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแสดงว่ายิ่ง มุมตรงเนี้ยมุมที่พื้นเอียงกระทำกับแนวราบมีค่ามากขึ้นแรงที่ทำให้วัตถุถลายลงไปนั้นก็จะยิ่งมีค่าเป็นไงคะมีค่ามากขึ้นนั่นเองคราวนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเอียง พื้นเอียงให้มันสูงมากขึ้นแต่อยากจะทำให้วัตถุมันถลายทำยังไงคำตอบก็คือต้องลดแรงเสียดทานระหว่างพื้นผิวสัมผัสตรงนี้กับพื้นเอียงตรงนี้นั่นคือเอาไปใส่อะไรเอาไปใส่ล้อใช่ไหมคะเอาไปใส่ล้อเพื่อลดแรงเสียดทานนักเรียนดูแค่นี้พื้นเอียงเท่าเดิมเมื่อกี้ถ้าเกิดวางอย่างนี้วัตถุไม่ถลายใช่ไหมคะแต่พอใส่ล้อปุ๊บเป็นไงคะ วัตถุถลายนั่นคือแรงเสียดทานเนี่ยมันเป็นไงมันลดลงนั่นเองแรงเสียดทานมันลดลงคราวนี้มีปัจจัยอีกอันหนึ่งมวลถ้าครูเพิ่มมวลเข้าไปบรรทุกเข้าไปในรถคันนี้นะคะดูนะตอนแรกครูปล่อยวัตถุธรรมดา ไหลแบบนี้ใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าครูเพิ่มมวลเข้าไปครูเพิ่มมวลเข้าไป นักเรียนจะรู้สึกว่ารถถลายเป็นยังไงคะถลายด้วยแรงที่มันเป็นไงขึ้นมากขึ้นนั่นเองใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้นี่คือการสาธิตให้ดูนะคะเกี่ยวกับเรื่องพื้นเอียงนะคะพื้นเอียงก็จะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องที่ครูพูดไปตะกี้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะคะมีอะไรบ้างลองมาดูซิลองมาดูกันนะคะ นั่นก็คือมีเรื่องของมุม ใช่ไหมคะแล้วก็มีเรื่องของมวลแล้วก็มีเรื่องของแรงเสียดทานระหว่างพื้นผิวสัมผัสนะคะถ้าสมมุติว่าครูสร้างลูกศรขึ้นมาอีกอันนึงนะคะสมมุติครูสร้างลูกศรขึ้นมาอีกอันนึง copy วาง นะคะ copy แล้ววางนะคะเสร็จแล้วก็กลับทิศตรงนี้นะคะ ลากไปลากไป ไอตัวเนี้ยมันก็คือ มันคืออะไรมันคือแรงที่คอยทำไมคะคอยต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุใช่ไหมอยู่ตรงนี้ จับมันไว้ตรงนี้ไอตัวเนี้ย สมมุติครูใช้เป็นลูกศรสีอะไรดี เอาเป็นลูกศรสี เอาสีดำอย่างเดิมเนี่ยก่อนละกันนะ มันคอยต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยแหละค่ะที่เขาเรียกมันว่าแรงอะไรคะแรงเสียดทานนั่นเองนะคะแรงเสียดทานนั่นเองซึ่งจะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่แน่นอนว่าวัตถุมันจะเคลื่อนที่ลงมาอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยก็คือแรงเสียดทานเดี๋ยวเราไปดูซิว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันจะ มีค่ามากน้อยขึ้นอยู่กับอะไรเดี๋ยวเราข้ามแรงตึงไปก่อนเนาะเราข้ามแรงตึงไปก่อน แรงเสียดทานเนี่ยแรงเสียดทานนะคะเป็นแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวัตถุหนึ่งพยายามจะเคลื่อนที่ไปบนผิวของอีกวัตถุเนื่องจากแรงมากระทำมันจะเกิดขึ้นระหว่างพื้นผิวสัมผัสและมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่แรงเสียดทานไม่ได้มีแต่โทษอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เกิดความฝืดอย่างเดียวมันยังช่วยให้เกิดการยึดเกาะบนพื้นถนนได้ด้วยอย่างคนเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยก็จะต้องมีแรงเสียดทานที่เท้าใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าพื้นลื่นปื๊ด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 นักเรียนก็เหมือนล้อฟรีเดินอยู่กับที่ moonwalk ไปไม่ได้สักทีจักรยานวิ่งไปข้างหน้าได้เพราะล้อมันไม่ฟรีมันมีแรงเสียดทานนะคะช่างยนต์ก็บอกว่ายางที่ดีต้องมีดอกยางนะคะที่ยึดเกาะถนนวันนี้แรงเสียดทานก็มี2ประเภทคือแรงเสียดทานสถิตตอนที่อะไรตอนที่เราพยายามจะดันวัตถุไปนะคะสมมุติว่าพยายามจะดันโทรศัพท์เนี่ยให้เคลื่อนที่ไปนะคะออกแรงเท่านี้เอ้ยมันทำไมไม่ขยับออกแรงเท่านี้มันทำไมไม่ขยับต้องออกแรงอีกหน่อยถึงจะขยับนั่นก็คือเราต้องออกแรงให้ชนะแรงเสียดทานสถิตนั่นเองแรงเสียดทานสถิตแทนด้วยตัว F เล็กแล้วห้อยตัว S นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ Fs เท่ากับ mu s มีตัวแปรใหม่มาแล้วตัวนี้เรียกว่า mu นะคะคล้ายๆตัว u คือมันเป็นตัว m ปนกับตัว u เราเลยเรียกว่า mu นะคะ ซึ่งเรียกว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตคูณกับแรงต้านนะคะเพราะฉะนั้นแรงต้านเข้ามาแล้ว คราวนี้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตมันจะไม่มีหน่วยนะคะต่อไปมาดูแรงเสียดทานจลน์ แรงเสียดทานจลน์เหมือนเมื่อกี้ครูบอกครูจะดันโทรศัพท์ครูให้เคลื่อนที่ไปออกแรงเอาชนะแรงเสียดทานสถิตและเสร็จแล้วครูก็จะต้องเป็นไงออกแรงไปเรื่อยๆพอวัตถุเนี่ยมันขยับแล้วใช่ไหมคะนั่นแปลว่าแม้ว่าวัตถุจะขยับแล้วก็จริงแต่เรายังคงต้องออกแรงให้ชนะแรงเสียดทานที่มันคอยต้านการเคลื่อนที่อยู่นั่นก็คือแรงเสียดทานจลน์นั่นเองนะคะแรงเสียดทานจลน์ซึ่งแรงเสียดทานจลน์เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าแรงเสียดทานสถิตเสมอ จากแรงเสียดทานจลน์ใช่ไหมคะ kinetic friction ก็คือ F เล็กแล้วก็ห้อยตัว K เท่ากับมิว K คูณด้วย N นะคะ คราวนี้ลองมาดูซิในงานโยธานะคะนักเรียนจะต้องไปสร้างถนนหนทางนักเรียนจะต้องเป็นไงคะ support เรื่องของแรงเสียดทานนะคะ มาดูซิ มาดูที่นี่เลยนะคะข้างบนเนี่ยเป็นพื้นผิวเนาะอันนี้จะอยู่ในหนังสือหน้าอะไรลูก อยู่ในหนังสือหน้า33นะคะจะมีสัมประสิทธิ์ ความเสียดทานสถิต แล้วก็จลน์อยู่นะคะในหนังสือนี้ คราวนี้ ก็จะมีอะไรบ้างลองดูโฟกัสไปที่งานโยธาเลยนะคะ พื้นยางกับคอนกรีตเปียกนะคะพื้นยางกับคอนกรีตเปียก จุลาลักษณ์ มาสายยังดีกว่าไม่มาเนาะ พื้นคอนกรีตนะคะที่เปียกน้ำกับพื้นยางก็คือผิวยางหมายถึงยางรถยนต์ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิต 0.3 เองส่วนสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ 0.25 ถ้าค่ายิ่งน้อยเนี่ยแสดงว่าพื้นมันยิ่งเป็นไงมันลื่น นะคะซึ่งลองมาดูตอนที่ถนนคอนกรีตแห้งๆสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตเป็น1เลยนักเรียนนั่นหมายความว่าถ้านักเรียนเนี่ยเอายางพื้นยางนะคะ ยางรถยนต์ จะลากไปบนพื้นคอนกรีตเนี่ย โหนักเรียนต้องออกแรงมากๆเลยถ้าไม่ใส่ล้อนะคะแต่พอเปียกน้ำปุ๊บเป็นไง ลื่นเลยทันทีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานลดจาก1ไปเหลือ 0.3 นะคะซึ่งสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ตอนถนนคอนกรีตแห้งเป็น 0.8 นะคะคราวนี้มาดู ถนนลาดยางกับล้อยางบ้าง ล้อยางกับถนนลาดยางตอนที่แห้งสัมประสิทธิ์ 9 ซึ่งน้อยกว่าคอนกรีตนะคะ ตอนจลน์ตอนเคลื่อนที่ไป 0.65 แต่พอตอนเปียกให้นักเรียนดูพอตอนเปียกให้นักเรียนดูนะ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เป็นไงคะ สูงกว่าอะไรสูงกว่าถนนคอนกรีตเพราะฉะนั้นคอนกรีตตอนแห้งอะดีค่ะไม่ลื่นแต่พอเปียกน้ำปุ๊บเป็นไงคะ คอนกรีตทำมาจากซีเมนต์ใช่ไหมพอซีเมนต์น่ะมันถูกกับน้ำผสมกับน้ำที่เพิ่งฝนเพิ่งพร่างพรมลงมานิดๆมันจะมีลักษณะเป็นเบสค่ะเป็นด่างนั่นก็คือ เหมือนอะไรเหมือนผงซักฟอกเหมือนน้ำยาล้างจานทำให้พื้นลื่นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะต้องดูด้วยว่ามันเป็นถนนบริเวณไหนดังนั้นเวลาเขาทำถนนคอนกรีตนะคะนักเรียนเวลาเขาทำถนนคอนกรีต นักเรียนจะเห็นว่าเขาทำยังไงเขาทำยังไงคะ เขาเอาไม้กวาดเคยเห็นปะ ไปทำให้มันเป็นยังไง ให้มันมีผิวเป็นไงคะ โลมีใครอยู่ไหม
ขระครับ
ทำให้มันขรุขระใช่ไหมคะค้นรูป ทำให้มันขรุขระนั่นเองนักเรียนเพื่อเพิ่มแรงอะไรคะแรงเสียดทานอันนี้เป็นการเนี่ยอย่างอันเนี้ยเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความขรุขระใช่ไหมคะมีความขรุขระอยู่เนาะ ทีมมาสาย <laughs> นะให้มันมีความขรุขระนะคะแต่อย่างนี้ก็เป็นร่องแตกแบบนี้ก็อันตรายแล้วนะคะรูปภาพที่แบบ พวกงามไส้ทั้งหลายแหละเพจงามไส้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ถนนลาดยางก็จะเป็นไงเรียบซึ้งดีจังเลยนะคะ แต่ถ้าถนนคอนกรีตอย่างนี้เป็นไงคะขรุขระเกินเป็นไงคะ ถ้าเกิดโชกเชิกนี่เป็นไงพังแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ถนนเนี่ยเราก็ฝากความหวังเนาะภาษีประชาชนก็ฝากความหวังไว้ที่อะไรคะไว้ที่งานโยธาเนี่ยแหละเสร็จแล้วบางทีมาดูถนนตรงเนี้ยบางทีอันเนี้ยเทหนาใช่ไหมแต่อย่างบางที่เนี่ยโอ้โหนึกว่าพิซซ่าแป้งบางกรอบใช่ไหมคะนักเรียนแบบเทไปได้นิดเดียวก็เป็นไงและพังแล้วนะคะอ่ะเอานี้ มาดูต่อในตัวอย่างนะคะตัวอย่างอันเนี้ยในหนังสือนักเรียนอาจจะไม่มีเพราะว่าครูไปเพิ่มมานะคะเพิ่มมาให้เดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอให้ไปลอกลงสมุดลองมาดูตัวอย่าง 2.6 การนำไปใช้เนี่ยสูตรต่างๆทำไงบอกถ้าวัตถุมีมวล3กิโลกรัมอันนี้ในห้องทดลองเนาะเล็กๆก่อน3กิโลกรัมอันนี้คือ M นะ M มวล นะเสร็จแล้วบอกว่าวางบนพื้นเอียงทำมุมกับแนวราบ25องศาอันนี้คืออะไรคือซีต้าคือซีต้านะคะซีต้าตรงนี้มุมซีต้า เสร็จแล้ว บอกให้เราหาอะไรมั่งก็กายแรงที่จะทำให้วัตถุเป็นไงคะถลายลงมาก็คือหาตัวอะไรนั่นเองหาตัว F อยู่ตรงไหนล่ะก็คืออยู่ตรงนี้ F เท่ากับ mg sin ซีต้า ต่อไปขอไข่ให้หาแรงต้านที่พื้นผิวสัมผัส นั่นก็คือตัวอะไรนั่นเองตัว N นั่นเองนะคะและคอควายให้หาสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตก็คือมิวอะไรคะมิวอะไรคะมิว S นั่นเองให้หามิว S นั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูข้อกอไก่แรงที่ทำให้วัตถุถลายลงมานะคะก็คือ F เนี่ยเท่ากับ mg sin theta ก็คือไอ้ตัวเนี้ยใช่ไหมที่ทำให้วัตถุมันถลายลงมา อ่ะ m เท่าไหร่ล่ะ3 g เท่าไหร่ล่ะเรียนไปวันจันทร์ 9.81 sin theta ก็คือ sin 25 องศา ถ้าไม่มีเครื่องคิดเลขก็ต้องไปทำไมคะ ไปเปิดภาคผนวกหาค่า sin cos tan ในตารางนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในหน้า 243 นะคะ ก็ได้มาว่า sin 25 เท่ากับ 0.42262 กดเครื่องคิดเลขคูณเข้าไป ก็ได้แรงที่ทำให้วัตถุถลายลงมา 12.44 นิวตัน นี่คือวัตถุแค่มวล 3 กิโลกรัมเองนะ ถ้าเกิดว่าถนน slope 25 องศานี่คือชันมากนะ แล้วรถมวลเท่าไหร่เป็นพันกิโล แรงที่ทำให้วัตถุถลายลงมาก็เป็นไง เปลี่ยนจาก 3 ตรงนี้กลายเป็น 1,000 ใช่ไหมก็จะมีค่าเยอะมากๆนะคะ อ่ะขอไข่ แรงต้านที่พื้นผิวสัมผัส ก็คือตัว n เนาะจาก n เท่ากับ mg cos theta m 3 g 9.81 cos อันนี้เปลี่ยนจาก sin เป็น cos cos 25 ก็คือ 0.90631 นะแรงต้าน 26 จุดอะไร67 นะคะ อันนี้คือ ต้านค่อนข้างสูง เพราะมันเอียง 25 องศา แต่ถ้าเกิดเอียงแบบเยอะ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 ขนาดนี้ก็เป็นไงคะถลายแน่เลยอ่ะต่อไปคอควายสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตก็คือตัวเนี้ยตัวมิว s นะคะตัวมิว s นั่นเองที่เราจะหากัน คราวนี้มันก็มีหลักคิดอยู่ว่าถ้าวัตถุไม่ถลายลงมาแปลว่าอะไร แปลว่าแรงที่ทำให้วัตถุถลายอ่ะมันเท่ากับแรงเสียดทานสถิต มันเท่ากับแรงเสียดทานสถิตนะคะย้อนกลับไปดูภาพตรงนี้ ย้อนกลับไปดูภาพนั่นก็คือเจ้า F ใหญ่มันมีค่าเท่ากับ F ตัวเล็กนี่เอง นะคะ F ตัวเล็กเนี่ยมันคอยต้านเอาไว้เนี่ยคอยต้านเอาไว้ใช่ไหมคะมันมีค่าเท่ากันวัตถุก็เลยไม่ทำไมคะ ไม่ถลายลงมา หลักคิดอย่างนี้ปุ๊บก็แปลว่า F เท่ากับ F เล็กแล้ว F เล็กที่เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้มันก็เท่ากับมิว s คูณด้วย n ใช่ไหมคะเราก็เอาค่าต่างๆที่เราได้จากข้อกอไก่มาแทนค่าใน F ใช่ไหม ที่ได้จากขอไข่ก็เอามาแทนค่า 26.67 เสร็จแล้วเราก็ย้าย 26.67 นะมาหารไอ้ 12.44 ก็จะได้เป็นแบบนี้ กดเครื่องคิดเลขได้ผลหารออกมาเท่ากับมิว s สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตเท่ากับ 0.466 นั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็คือเดี๋ยวให้ นะคะดูตัวอย่าง 2.26 ศึกษานะคะที่ครูจะเป็นไงคะแชร์เข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะแชร์เข้าไปในไลน์กลุ่ม อ่ะตอนนี้